วันนี้ก็จะมาสนมนกิจกรรมความเพียรน,นะครับผมครั้งที่78วันที่21เดือนมีนาคมนะครับนายสราวิทย์ลำดับที่1นึสองหครับ บัดน,นี้วันที่21มีนาคมเป็นครั้งที่78ที่ข้าพเจ้าสลาวินกสิเลตบวรขอถวายเสียงสวดสารยายพระสดพระปรลิตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระเลึกได้มีสมาธิจดจ่อในขลับปัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่งองด้วยเทินบทหนึ่งชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเรสุอัตราฆาชันตุเทวดาสัทธรมอุนิราชสัสสนันตุสักขโมกขัง สักเค้าเมจอร์รูปเอขดีสิขารัเตเตจันตลิเคพิมานีทิเประเตเจค้าเมเจอรูวนาคานีเคหาวัตุมเฮเคเตภูมาเจยันตุเทวาชลาธราวิสเมยะขาคันทพนาคาติตันตาสันติเกยังมณีวราจันังวัสสาทวเมสุนันตุธรรมสุนกกะโรยัมพันตาธรรมสุนกกะโรยัมพันตาธรรมสุนกกะโรยัมพันตาสองบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเลนะพุทธังอพุชเชอมะอิมินาสกาเลนะธรรมังอพุชเชอมะอิมินาสกาเลนะสังฆังอพุชเชอมะสามกับพระรัตนตรัยอรหังสมาสมุทโธธะะควาพุทัง สว่างคาโต๊ะคุทธดาธโมธังนามาสามิสุปฏิปันโนพุะธตโตสาวกัสังโฆสังครนามามิสีนามาการิทิคาถานาโมตัสสะภะคะวะตัวระตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะตัวระตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะตัวระตัวสัมมาสัมพุทธัสสะห้าไตสันนัคโคมานาปะทะ ทธังสันังขจามิธมังสนังขจามิสังคังสนังขจามิทุติยมปีพุทธังสนังขจามิทุติยมปีธมังสนังขจามิทุติยมปีสังคังสนังจามิตติยมปีพุทธังสนังขจามิตเติยมปีธมังสนังขจามิตเติยมปีสังคังสนังจามิหกสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสานังอัญญธรรมพุทโธเมสนังวะลังเอตนะสัจจวัจนาโสถิเมของตุสัพทานัตถิเมสนังอัญญธรรมโมเมสันนังวัลังเ ทิเมหนตุสัพพทาเจ็ดมาสมัยยศุตเอวเมสุตังอีกังสมายังพระกวาสเกสุวิหารติกะพีราวัตุสมิงมหาวเนมหาตาปิคุสังเกนาสัตยิงปัจจามติหีปิคุสัตเตหีสัพเทหิวาราหเตหีทัสสหีเจลูกกรธาตุหีเทวตาเยปุยนาสันนิปพติตาหุนติพระกวันตังรสนายพิคุสังกันใจอัจโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเดวนังเอตังหเสียังโคพระกวาสเกสุวิหารติ กติลาวัตุสมิงมหาวเนะมหาตาบิกุสังเขนัสทิิงบัจมาเตหีบิกุสเตหีสเพเหวะอรันเตหีสะสหีจโลกัาตุหีเทวตายบุญยนาสันนิปติตาหนติภาควันตังรสนายาบิกุสังคันจะยานุนัมยามปีเยนนาภควาเตนุปสสังกุมยามาอุปสสังกมิตวะปาควาโตสันเกปัเจกาคาถาปเสยามติอัตโขตาเทวตาเสธาปินามาปรวาปุริโสสมิงจิตังวาปะหัง ภาษาเลยยะภาษาลิตังวาพังสัมมินเจยะเอวะเมวะสุธาวะเสสุเทเวสุวันตราชิตาภะคะวตโตปุระโตปาตุลาหังสุอัดโคตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัตังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภะคะวตโตสันนิเกอิมังคตังภะพาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายสมาคาตาอาคาตัมหาอิมังธรรมะสมายังทากิตาเยวะอัปะราชิสังคันติอัดโคอัปะราชิเทวตาภะคะวตโตสันนิเกอิมังคตังภะพาสิ ตาตาพิกวโรสมาถังสุจิตตังอัตโนอุชุกันมกังสุสารทธีวเนตานิคัเหตววอิทิเรานิลาคันติปันติตาติอัดะโคอัปปาราเทวตาภะคะวโตสันนิเกอิมังขันธงอภาสีเชตวาคีลังเชตวาปะลีคังอินะกีลังโอหะจัมเมเนชาเตจันติสุทธาวิมาลาจักขุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอัดะโคอัปปาราเทวตาภะคะวโตสันนิเกอิมังขันธงอภาสีเยเกจีพุทธังเสนังคาตาเสนเตคขมิสันติอปายภูมิงปะหายะมานุสังตีหังเทวกายังปะริโุเลสันติติ อดัคโคพระขวาพิกขูมันเตสีเยผูยนะพิกเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปริตาหุนติตถาคตังรัศนายะปิกุสังคันจะเยปิเตพิกเวเฮสุงติตมะทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภระขวันตานังเอตัะปะละไมเยวะเทวตาสนิปตาเฮสุงเสทาปิไมหังเอตระหิเยปิเตพิกเวภวิสันติอนาคตมัทฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภระขวันตานังเอตัะปะละไมเยวะเทวตาสนิปริตาพรวิสันติเสทาปิไมหังเอตระหิอจิค พิคเวเทวกายนังนามานิเทสิสามิพิคเวเทวกายนังนามานิตังสุณัสสานทุกังนัมสิกะโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตพิคูพะวโตปัญจสุสุงพระควาเอตัถวจัตสิโลกัมมนุกัสสามิยะถภูมามัจทศิตาเยสิตาคิริขปะรังปะหิตตาสมาหิตาปุตตสิหวัสลีนาลมหังสัพพิสัมภโนงุรามาราสาสุธาวิปัสสนนัมนาวิลาภิญโยปัญจสเตยัตวาวเนกาปิละวัตเวตโตมันตยิสัทธาสาวเกศาเนนเต เทวกายาพิกันตาเตวชนธาพิกขบวเตจักอัตตปามะกกะลงสุตวะเพื่อศาสนาสนังเตสัมปาตุวลหูยานังอมนุสสารนัสนาสนาอัปปเกสตะมัตถะขงทิสาอัสังอาสาสัสเริงสตังเอกเกสหัสสานังอมนุสสานามัตถสุงอัปปเกสันตะมัตถะขงทิสาสภาปุตตาอหุงตัญยัสพังอภิญยัอวะกิโตนะจักรภูมาตโตมัดีสันธาสาวเกสสัสเนระเตเทวกายาพิกันตาเตวชนธาพิกขบว ยิวหังกิติยิสามิกิราหีอนุปปสษาตัสสหัสสาวิยขาปุมากับิรทวาอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสติโนโมทัมนาภิกขามงภิกขุลังสมิติงวณังชาสหัสสาหีโมวตายะขานันตะวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสติโนโมทัมนาภิกขามงภิกขุลังสมิติงวณังสาวตาคิราติสหัสสายะขานันตะวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสติโนโมทัมนาภิกขามงภิกขุลังสมิติงวณังอิเจเตโสราสหัสสายะขานัตตะวานิโนอิติมัน ปัญจสตายักขานรตตาวานิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยัสสินโนโมธัมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชาไหโกเวปุรัสสานิเวสนังบินโยนังเสตะสหัสสังยักขานังปายรูปาสติกุมพิโรราชาไหโกโสปะฆาสมิติงวนังปุริมัดจติสังราชาตัตระโถปัสสาสติคันทพานังทิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปีตสัพหโกอินทนามามหาภราอิทิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยัสสินโนโมธัมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังทักขีนจัดที่สังราชาวิลูปะโหตัป กุมภันธนังอธิปติมหาชายัสสิโสปุตตาปิจัสสภาโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตวยัสสิโนโมทมานาภิตกามุงพิกุนังสัมมิติงว่นังปาชีมันจัตที่สังราชาวิรูปโขปสาตตินาคานังอธิปติมหาราชยัสสิโสปุตตาปิจัสสภาโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทมานาภิตกามุงพิกุนังสัมมิติงว่นัง อุตรันจัตที่สังราชากุเวโลตปัสสาษาสติยักษานังอธิปติมหาชัยทายสัตติโสปุตตปิตาสภาวอโวอินทนามามหาพลายอิทิมันโตชติมันโตวันะวันโตยศติโนโมทมานาพิกันมุงบิคุณังสามิติงวนังปุริมาที่สังท้าตัดรโถทักคินเนนะวิรุทธโกปาชิเมนะวิรุปโขกุเวโลอุตรังที่สังจัตตโรเตมหาราชาสมันตตโรทิสาธัน德ะมนาอัตสุวเนกาปิลาวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูญานิกามมายากุเตนถูเวเกนถูวิภูจะวิภูโตสหจจจจััััันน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 ทททโโโโโกกกาามมเเสสถิิุุปยวต จะมาตาลิจิตตเสโนจักคันรัพโภนราชาชโนสโพอาภูปัญจสิโกเจวะติมพารุสรีวัชสาอิตเจนเยจราชาโนคันรภาสหะระชุปีโมธรรมนาภิกขันมงบิกุณังสมิติงวนังอัฐาคูนาประสานาคาเวสาลาสหะตัดชกากรรมพระสัตละอาคูปยาคาสหะยาติพิยาบุนาทรัตถาจะอาคูนาคายะสติโนเอราวันโนมหานาโคศปะคาสมิติงวนังเยนาคะราเชสหัสหะรันติทิพาทิชาปะขีวิสุทธจักขูเวหายสาเต วนามาชาปตากิตราสุปนาอิติเตสะนามังอภะยันตานาคราชาณมาสิสุปันนาโนเขมมาเมกาสิพุทโศนานะฮิวจจหิอุโวหยันตานาคาสุปนาเสนนาเมกลงสุพุทธังชิตาวชิเรหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวัสวาเซเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนาเวขสาเวปจิติสุจิตติจะกปหาดโทนมุจิสหสตันจัปริปุตตานังเศรษฐเวโลจินาเมกาสนาหิตวะพระลิงเสนังราหูพระทามุปาขมุงสมโยธานิพัตฒนเตภิกุนังสศรษฐิงวังอาโปจะเทวาปัทวีจเตโชวโยตถาขมุงวัล เทวาสมมจยกศาสนาสหเมตตาการุณากายกาอาคูเทวายัสสติโนเอลทัศเตเตทธากายาสเปนะตะวนิโน อิติมันัตชิติมันตวันนามันโตยัสสติโนมุทัมนาพิกามุงพิกุนังสามิติงวุนังเวนทูจะเทวาสหะรีจะอาสมาจะทุเวจะมาจะนุสุปนิสาเทวาจะทามาคุปุรักกิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยมาคุปุรักกิตานาคาตานิปุรักกิตวาอาคูมันทัวะลาหะกะวัสุนังวัสโวเสธโวสะโกปาคราปุรินทัโทท่าเสติทัสสากายะสเพนันตะวันิโนอิติมันัตชิติมันตวันนามันโตยัสสติโนมุทัมนาพิกามุงพิกุนังสามิติงวง อธาคูสาปูเทวาชลามกีสิขาลิวะอริตกาเจโรชาจะอุมมาปุพานิบาสิโนวัลุนาสหธรรมาจะอจุตตาะอเนชกาสุริยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเดศสสากยาสพีนัะตาวนิโนอิทิมันโตชิติมันตวราวันตโตยัสสิโนโมทัมนาพิกกามงพิกุณังสมิติงวุณังสมานามหาสมานามนุสสามนุสสุตตมาคิกธาปุสิกาอาคูอาคูมโนปุสิกาอธาคูฮัลโยเทวาเยเจโลหิตาวาสิโนปาละคามหาปาละคาอาคูเทวายะสิโน ท่าเสตเจทัตสากยาสเพนณตตะวนิโนอิติมันโตชติมันโตวนาวันโตยัสสติโนโมุทัมมานาพิกามุงพิกุณังสามิติงวนังสุกกากรุมหาอรุณาอากูภะคะนสาสหะอุทตะคายหาปั้โมขาอากูเทวะวิจัขนาสทามตาหารักขามิสกาเดยัสติโนทนยังอาคาปจุนงอยู่ที่สาพิวัสติท่าเสตเจทัตสากยาสเพนณตตะวนิโนอิติมันโตชติมันโตวนาวันโตยัสสติโนโมุทัมมานาพิกามุงพิกุณังสามิติงวนัง เขมิยาตุสิจายามากัตสกาจายัสติโนสัมพิจกาลามาเศธาโชตินามาจะอสวรริมานตรติโนอาคูถาคูปันนิมิตาธาเสตเจสถานะยาสเพนะตะวนิโนอิทิมันโตเสติมันโตวันวันโตยาสติโนโมทัมานาพิกรรมุงพิกุณังสตมิติงคุนังสัตเทเตเทวันิคยาสเพนนาตะวนิโนน้มันวะเยนะอาคันฉุงเยเจนเยสติสาสหะ ปาวุฒชาติมัคคีลังโอคตินะมนาสวังทักเกโคคตาลังนาคังจันทังวะอติตาติตังสุพมาปรมโตจักพุทธายที่มตโตสหัสนางกุมารโอติโสจัตโสภาคัสสมิติงวนังยถาอัฏสาพัมโลกนังมหาพมมาทิตติสติอุปปันนชทิติมโตพิสมากายโยยัสติโสทเจถาอิสระอาคูปัจเจกัสวัตติโนเตสจัมมัจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจสะเพพิคันเตสินเทเทเวสพวมเก มารเสนาพิกามิปัญสักการทัศมันที่ยังเอธะคันนธาปันธาตระเคนะพันธมัตถวสมันตาปริวาเลธามาวโมนจิธาโกจินังอิติตธามหาสินอกันทเสนนางเปสยิปานินาตะละมหัดจัตสรังกัตะวันเพรระวังยถาพุสโกเมโคธนานโตสาวิจโกตธาโสปจุธาวติสังกุทโอัสยังวเสตันยสพังอภิญญยั พระวักขิตตวนะจาจะคุมาตโตอมันดีสถานเสาเกศสาสเรเสนะเตมารสินาพิกันตาเตชนะถาพิกฆวะเตจะอัตตปัมมะกะลุงสตวากฤษษศาสนางวิตรลาเกหิปากามงในสังรมปีอินเชยงสัพเพวิชิตตสังคามาปะยาติตายสัจส,สีนงโมันติสาหภูเตหิสา,สา,สากเกเตชะเนสุตาติแปดธรรมจักรกระโปรงตะนัส,านาสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาวพระนัสยังวิหารติอิสิปตเนมิคธีเยตระโภควาปัญจวิเครียรพิคูอมันเตสิเทวเมพิคเวอันตาปะเปเชเตนะนาเสวจะพาโยยังกเมสุกามัสุขานิการนิยโขฮโนโขขโมกัตุชนะลิกูอนันิโยอนัสสันหิโตโยจะยังอตากิรัมฐานนโยโขจุโขนันิโยอนัสสันหิโตเอเตเตพิคเวอุโพอันเตอนุปขามาชิมาปติปทาตัสกะปเตนะอภิสัมพุทธาจะกุกกรณียนักกรณี อุปสมายะอภิญญาสัมปุตรญานิพพานญาสังวรตติกัตตมาจัตสาภิกเวมัชิมาปฏิปทาสากเตนะอภิสัมพุทธาจักุกรณียนะกรณีอุปสมายะอภิญญาสัมปุตรญานิพพานญาสังวรตติยะเมวะอริโยอังกิโกมัคโคเสถีทางสมาธิสมาสังกโปสมาวายาสมากรรมโตสมาชิวสมาวายโมสมาตติสมาสมาธิอายังโขสาภิกเวมัชิมาปฏิปทาสากเตนะอภิสัมพุทธาจักุกรณียนะกรณีอุปสมายะอภิญญาสัมปุตรญานิพพานญาสังวรตติ อิทั้งโขปมนะปิกเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขลาชราปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกะปริเทวะทุกขโทมนาสุปายาสาปิทุกขอาปิเยหิสัมปโยโคทุกขโผเยหิวิปโยโคทุกขโผยมปิตฉังนัลพติตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะปัญจุปทานขันธาทุกขัยดังโผปนะพิกเวทุกขัยสมุทโยอริยสัจจังยายังตันหาโปโนภวิการนันทิลาคะสหกตาตัตตาตระพินันทินีเสรีทางกรรมตันหาพระวัตตันหาพิวิภวตันหาอิทังโผปนะพิกเวทุกขานิโรโตอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตันหายะอเสสะวิลคะนิโรโตจาโคปฏิณิกสักโคมุตติอนารโยจังโผปนะพิกเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาเรสัจจังยะเมวะอริโยทังกิโกมัคโคเสรีดังสมะทิฏิสมาสังกปะสมะวายะสมากมโต สัมมาอาชีวสัมมาวิญญาณโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทางทุกขังอริรสจันติเมยพิกเวปุปเพอนุสตีสุธรเมสุจักภูงุทธปปฏิอนังอุทธปปฏิปัญญาอุทธปปฏิวิชาอุทธปปฏิอโลโกอุทธปปฏิตังโขปนิถังทุกขังในสจังปริเยยันติเมยพิกเวปุปเพอนุสตีสุธรเมสุจักภูงุทธปปฏิอนังอุทธปปฏิปัญญาอุทธปปฏิวิชาอุทธปปฏิอโลโกอุทธปปฏิตังโขปนิถังทุกขังในสจังปริยาตันติเมยพิกเวปุพเเเอนุุุตสสสธมจัป อุทัศปฏิยานังอุทัศปฏิปัญญาอุทัศปฏิวิชาอุทัศปฏิอารโกทาปฏิอิทังทุกขาสมุทโยอริสจันติเมปิกเเวปุปเพสตเตสุธามเมสุจักุงอุทัศปฏิยานังอุทัศปฏิปัญญาอุทัศปฏิวิชาอุทัศปฏิอารโกธาทฏิอิทังโผลปนิถังทุกขาสมุทโยอริสจันภาษาตพันติเมปิกเเวปุปเพสตเตสุธามเมสุจักุงอุทัศปฏิยานังอุทัศปฏิปัญญาอุทัศปฏิวิชาอุทัศปฏิอารโกธาทฏิอิทังโผลปนิถังทุกขาสมุทโยอริสจังปะหินติเมปิกะ อุท <Net> ัปบินังอุทัปิปัญญาอุทัปบัวิชาอุทัปบัอโลโกทาบัญชีอีกทังทุกขั้รโธอ์ิสจจันติเมปิกเวปุเพสเตสุธรมเมสุจักคุงอุทัปบิอนังอุทัปบิปัญญาอุทัปบิวิชาอุทัปบิอโลโกธบันังโมนท่ทังทุกครั้โรโธอริสจจง สัจจิกาตพันติเมพิเวปุเพสเตสุธเมสุจักคงอุทัปธิอนังอุทัปิปัญญาอุทัปิวิชาอุทัปติอารโกทัพธิังโมณิทังลุคันเดรโทไลสจังสัจจิกาตันติเมพิเวปุเพสเตสุธเมสุจักคงอุทัปธิอนังอุทัปิปัญญาอุทัปธิวิชาอุทัปธิอารโกทัพธิทั้งโุมวณิธังลคามเนีปทิปทจัลสัจจันติเมพิคเวปุปเพสเตีสุธรมเมสุจักคงอุทัปธิอนังอุทัปธิปัญ อริสจังภวิตรพันติเมพิกเวบุบเพสเตสุธเมสุจักคุงอุทัปทิยานังอุทัปทิปัญญาอุทัปทิวิชาอุทัปทิอารโกอุทัพปทิสังขบนิสังทุกขันที่เราทุกขันไม่มีปฏิปทาอริสจังภวิตรันติเมพิกเวบุบเพสเตสุธเมสุจักคุงอุทัปทิยานังอุทัปทิปัญญาอุทัปทิวิชาอุทัปทิอารโกอุทัพปทิยาวกีวันจ่าเมพิกเวอิเมสุจตุสุเริยสเจสุอิวันติปะระวัตตังทวารสกลังกษากตังกนัสานังนะสุวิสุท, tes tes สทังโหยิ เนวตาวหังพิกเวสเทวเกโลเกสมาระเกสภพรมเกสัตสัมมานาภามนิยาปชายาสัตเทวอนุสยะอนุตลังสมมาสัพโพธิงภิสัมพุทโธปัญญาสิงยตโตจะโคเมพิกเวอิเมสุจตุสุอริยสเจสุเอวันติบริวตังเทวารัศกาลังยะถาภูตังยานัตสันนังสวิสุถังอโหสิอัถหังพิกเวสเทวเกโลเกสมาระเกสภพรมเกสัตสัมมานาภามนิยาปชายาสัตเทวอนุสยะอนุตลังสมมาสัพโพธิงภิสัมพุทโธปัญญาสิงยานันจะปนะเวยาละกฺ เมธัสนังอุทปาธิอคุปาเมวิมุตติยะมันติมาชาตินัตถิธานิปุณภวติอิธโมจักภควาตตมนาปัญจวเครียรพิคูภควาโดภาติตังพินันทุงอิมาสมินจักปะณะเวยยละกันลัสมิงพญามณีโยสมาโตคนฐานยะส์วิราชังวิตามะลังธรรมะจักคุงอุทปาธิยังกินจีสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธจะทำมันติปวัติเตจักภควาตาธรรมะจเกตุูมารเทวาสัตมุสาเวสุงเอตัมภควาตาภรนัสสิยังอิสิปตะเนมิคเเยนตระลังธรรมะจักกังปวัติตังอัปปติวัติยังสะะม ภูมิมานางเทวานังสัตทางสัตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัตมุสาเวสุขจตุมหาราชิกานังเทวานังสัตทางสัตวะตาวติงสาเทวาสัตมุสาเวสุขตาวติงสานางเทวานังสัตทางสัตวายามาเทวาสัตมุสาเวสุขยามานางเทวานังสัตทางสัตวาตุสิตาเทวาสัตมุสาเวสุขตุสิตานังเทวานังสัตทางสัตวานิมานตรติเทวาสัตมุสาเวสุขนิมานตรตินางเทวานังสัตทางสัตวาปรานิมิตวัสวัตตีเทวาสัตมุสาเวีสุขปราน พมากักกายยิกาเทวาสัตมุสาเวสงเอตามภควตาภารณะสียังอิติปัตเนมิขทะเยนุจตังลังธรรมมัจจกังปวัติตาาังอัปปัติวเตยังสมเนนะวาวภเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาวพมุนาวาเกณิจิวาแล้วก็สมิติอิติหะเตนะเ,ขนเ,เมมยขเนนะเตนะมหุเตนะยยวะพมมลกาศทูอับูกะคาจิอา,ายัญจัตสาสัจสีโลก็ทาตุสังกัมปีสัมปะกัมปีสัมปเวทิอัปปมโนจ,จะโอรโรโอภารโสโลโกเกปตุลาของสิ อติกรรมเมวะเทวันังเทวันุภาวังอัตขโภปขวาอุทานังุทานิสีัญญาสีวัฏภโกลนัญโยัญญาสีวัฏภโกลนัญโยติอิติหิหังอิยสัมโตโกลนัญตะัญญาโกลนัญโยเตวะนามังโหสีติกาพุทธานุสติอิธิปิโสบขวาวหลังสมมาสัมพุทโธวิชาเจรณะสัมปโนสุกโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสาริสัทธะเทวมุตสนาพุทโถบขวาวติสิทธมานุสติสกวาขาโตปะกตาธโมสันทิติโกอกากิโกเอหิปัสสิโกโอปนัยโกปะจตังวิจพโญโยหิติิสสังนุต สุปฏิปันโนพระโคตสาวกสวังโฆอุชุปฏิปันโนพระโคตสาวกสวังโฆยายาปฏิปันโนพระโคตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพระโคตสาวกสังโฆยะติสังจตาริปุริสายุคานิอัตตาริปุริสสะปุคลาภอิสสะปะกวาตสาวกสวังโฆอากุนาโยปาหุนาโยทักขินโยอัญชลิกลนันละนาโยนัตตังปุญญาเกตังโลกัสสาติ สิบสองสักกตวาสักกตวาพุทธละตนะงโอตถังอดมังวะลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตชนาสตินานัสตุปปัตถวาสเพลุกขาวุปะสเมตุเตสักกตวาธัมมรัตนังโอตถังอดมังวะลังปะริลาหูปะสมนังธัมมเตชนาสตินานัสตุปปัตถวาสเพพยาวุปะสเมตุเตสักกตวาสังฆารัตนังโอตถังอดมังวะลังอาหุนยังปะหุนยังสังฆเตชนาสตินานัสตุปปัตถวาสเพเหลาาวุปะสเมตุเตสิบสามชินะบัญชร ช้ยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวะหนังเจดุสัจจาสังระสังเยปิวงศุนราสภาวะแต่หังการตลโยพุทธาอัธวีสตินายิกาสเพเพธิจามไมหังมัตเเกเตมุนิสลาติเสภิตโตไมหังพุทโธธโมธวิโรยเนสังโฆติโตไมหังอุเลสัพภาคุณากโลอะนิเยเมอนุรัถโศรีปุโรยทัคเนโกนยบปิติภาคสมิงโมคะระโนจะวามเกตทกิเนสุเนไมหังอสุนันทะลาหุลากัสโปจะมหานโมุปัสสุวะมัสโสตถเกเกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโลนิสินโนสีสัมปนโโนสวิตม โสไมหังวัฒนเนงทีจังปริษาสิรุณากโลปุณณองคลิมาโลจัอุปาลีนทัสิวลีเทราปัญจเอกชาตานลเดชิตรการมมาสิสาสิติมาเทลาวิชิตายชนะสาวกาเอตตาสิติมาเทลาชิตตะวันโตชินะรสายชนันตาเสตชนะอังค์มังคีสุทันติตาและตัณห์ปุโตอาสิ ตะเคียนเม่ตัตสุะการทัศกงปิษณุอาสิวเมอครุมาละกังขันธมลรับยิจจ์อาตานาริยะสุตะการอาเกษตรชนังอาสิศิษยสาประกาศรสนิตาชินานันโนสังยุตตาสปากาละลังกาตาวตาปิตารทีสันชะตาภัยราชตุปัตถวะอาเสสาวินัยังยันตุอนัตตาชินเตชะสาววัสตูเมสกิจนาสัทธาสัมพุทธปัญจเลชินาปัญจละมัจฉิมิเวหะตังมหิตเลสัทถาเปริมังสัพเพเตมาลุติสาสภาอิจเจวะมันโตสุกตโตเสระโขชินานุภาเวนะจิตตุปัตถวธรมานุภาเวนะจิตตาลิสังโฆสัง สิบสี่พรหุงมหากาประหุงศาสตร์สามพินิมิตาสาวุธันตังคีเมฆลังอุทิตาโคระศรีนามาลังธรรมนิธิธรรมวิจินาชิตวามุนินโทตันเตชสาพโอตุเตชมังคลานิมาราติเลกามาพิยุจิสปารติงคนันปนาลวะกามาถถายักษ์ขันธิตาสันตาวิจินาชิตวามุนินโทตันเตชสาพโอตุเตชมังคลานินาลาคิลิงข้าเจวัลังอดิมัตตพูตังทวัคขีตจากมาสนิวะสุธารันตังเมตัมพุเสกาวิจินาชิตวามุนินโทตันเตชศาพโอตุเตชมังคลา อุขิตาคักะมาติหาถาสุธารณังพันติโยชนะาปถังคุลิมาละวันตังอิทีพิสังขตมโนชิตวามุนินโทดันเตสาปพตเตชัมังคารานิกตระณะกัธมุนาทหลังอิวะขพินิยาจินจยะสุทาวจานังชนะกยามัตเชสันเตนะเสรมวิทนาชิตวามุนินโทดันเตสาโพตุเตชัมังคารานิ สัจจังวิหายามัติสัจจกวัตเกเตตุงวาระพิโรปิตะมะนังอันติอันทปูตังปัญญาปทิปเชนิโตชิตวามุนินโทตันเตสาสาพพดุเตชมังคลานิอันโทปนันท้าผู้จะขังวุฑถังมหิถิงปุเตนะเถระผู้จะเคนะธรรมะปยันโตอิทุปะเทสาวิทินาชิตวามุนินโทตันเตสาสาพพดุเตชมังคลานิทุกขหาทิฏผู้จะเคนะสุทธะหัถังพมังสุติชุติมิตสภกาพิธานายานาเกษตรนาวิทินาชิตวามุนินโทตันเตสาสาพพดุเตชมังคลานิ เอตาปีพุทธชัยมังคลาอัตคาถโยวจนโนทินาเสนสันเตมตันีอิตตะนาในกาวิวิธานิจุปัทวานิโมงขังซุกขังอธิกรรมยยนารุสปัญโยมหากรร้โกนาโถกิีตายยสัพปะปานินางปุเรตวาปารามีสภาปโตสัมโพธิมุตตังเอเตนะสัจจัตวาณีของจุเตชามังคลังเชียนโตมูรุทิยามูเรศกยานางทิวัฒโนเอวังตะวังวิทยโยโหหิ เชยสูชแมงคาเลอปปาราทิจะปันลังเกสีเสปพท้าิโปคาเลอพิเสเกสัพพพุทธนังอัคคะปตุผลมทศติสุนักขตังสุมังคลังสุปปะาตังสุหุติตังสุขโนสุมหุโตจ่สุวิถังพมจาริสุปทักินังกัจจกรมมังวัจกรมมังปทักินังปทักินังมโนกรรมังปนิทิเตปทักคินาปทักคินานิกัตตวันละพันถถพระทักคินีพระวัตุสัพพังคลังหลักขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาวินัสทารโตเถพระวันตุเตพระวัตุสัพพังคลัง ลักขันตุสัพเพเทวตาสัพพพุทธมานุภาเวนะสัทธาสเถพรวันตุเตพวันตุสัพพมังขลังลักขันตุสัพเพเทวตาสัพสังฆานุพะเวนะสัทธาสเถพรวันตุเตสิบห้าปฏิลานละคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเลพุที่ฆเลตะหิงตะหิงตาธรรมะทายเนนับพวันตุปูชิตาโสเถิงกัลโรตินถาวิหาระมันทะเลเสียลาจะมัชฌานวกาจัตทีโคสารามิการธนาปฏิอุปาสการขมาเจตสานิขมาจตอิสราสัปปานะปูตาสุกิตาพวันตุเตชลาผู้ชายเยปิจะอันทัศสังภาวะสัง ปฏิจจเตสัพเพปิทุกขัสสะกรลตุสังขยังถาตุกีลังสตัณโมธรรมัตราจะปุกขลาสังโฆหนตุสมะโควะอัธยาจะหิตายะอัมเหลักขตุสัทธโมสัพเพปิปะหรรมะจาริโนวุทิงสปาปุเนยมะธรรมเมอริยปวิสเตเปสนาหนตุสัพเพปิปะนิโนพุปัสสาเสนสัมมาสัมพุนโธเกลิเทวุปวัสตุวุทิภาวยะสัตตนังเมตมิถังเมตุเมธนิงมาตาปิตาจารฉังนิจังลักขันติปุตตะกังเอวังธรรมินะราชโนปัชังลักขันตุสัพพะทา 16. เทวตวดาอโยชนะคาถาทุกขาปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาสโสกปตาจนิสโสกา โอ้หต <f dragging> ุสัพเพติปานิโนที่เอตวัตตาจะอัมเหหิสัมปะทังบุญญะสัมปะทังสัพเพทิวานุโมทันตุสัมปะสัมปติสิทธิยาสานังสัททนตุสัทธายาสีลังหลักันตุสัพปทาภาวนาพิรตาโหดตุคาเฉนตุทิวตาคาตาสิเจตสมน์คนคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังหลักันตุสัปเทวตาสัพพัพุทธานุภาเวนะสดเถรโหตุนิรันตังโหตุสัพพังสุมังคลังหลักันตุสัปเทวตาสัพพัธมานุภาเวนะสดเถรโหตุนิรันตังโหตุสัพพังสุมังคลังหลักันตุสัพพพะเทววตตตาาาสสสัััังงนนนนนุุภิหร สัพเพพุทธาพระลับปตาปาปเจกันยังพลังอรหันตนาเตชะนะละขมานวิสปะโสสัพเพพุทธาพระลับปตาปาปเจกันยังพลังอรหันตนาเตชะนะละขมานวิสปะโสสัพเพพุทธาพระลับปตาปาปเจกันยังพลังอรหันตนาเตชะนะละขมานวิสปะโสสัพเพพุทธาพระลับปตาปาปเจกันยังพลังอรหันตนาเตชะนะละขมานวิสปะโสสัพเพพุทธาพระลับปตาปาปเจกันยังพลังอรหันตนาเตชะนะละขมานวิสปะโส อรหันตนาจะเตชนะลาขอมณีิสัปโสสเพพุทธาพระตาเจกันจังพลังอรัตนาเชนะลาขามัีิสปโสสเพพุทธาพระระตาบัเจกันังพลังอรหันตนาเจชนะลาขมีพิสัปโสสเพพุทธาพระรตาบัเจกันังพลังอรหันตนาเชนะละขอมีิสัปโส ดุลยภาพเหมืนสจักรยิฐารณภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์การบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสัตย์ยังบทสนมพระศุตรพิบลิตและปัจจัยเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอข้าเจ้าจะเลยทั้นโลกทังธรรมขอเทเทเทวดาทั้งหลายโปรดอโมรนาการโดยสดายมูลธรรมะเหล่านี้เมื่อนโมทนาแล้วโปรดอโมรนาแก่ข้าพเจ้าและถุนมงคลพระบิดาเยศเศรษฐี่เด่นยศเศรษฐีและว่าคงหกสิบแปดสำเจ้าวัตถุมงคลทั้งปวงนี้สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยภาพแห่งพระบิดาจสิ์ทตุ มุ่งส่นข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจติตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอพุ่วันนี้จะส่งผู้มีมเจตนารย์่วมสวดมนต์เจตจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดภยัยจากนั้นไปทั้งปวงเพือ่อความทุกข์การทุกอย่างทัท้งสิน้นประสบความสำเร็จเรื่องหนึงน่งที่การงานชนะต่อภูสังขและมาทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทักษะสมบัติบริวารสมบัติมีจงใจเห็นธรรมเสด็จในการปฏิบัติศาสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยเจตคิพิวพรใช้ทั้งสิ่งเทออนนขุมััิบบญกครรอบคัวยศานีททุก่ด้วยเทน